เอาแล้วครับวันนี้มาพบกับช่องสีเทพ FF นะครับ วันนี้ เรามาดูก่อนนะว่ามีกิจกรรมอะไรมา เอ้า มีรถใหม่มาครับ แปดแปดทีการันตีรถหรูนะครับ เร็วแรงแซงทุก ฝั่งฝันนะครับ อ๋อมันเป็นตู้อย่างนี้ครับ วันนี้ผมจะมาลองสุ่มกันนะครับ เออผมจะเอาของไหนออกดีครับ เออเอาของนี้นะครับ นะครับ ผมจะเอาของกับอันนี้ออกนะครับ มาครับ เรามาสุ่มกันเลยครับ เก้าเพชรแรกนะครับ อุ้ย status มันดีนะครับ ความเร็ว สูงสุดบวกสองอยู่ครับ ความความทนทานบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก้าเพชรเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ มาดูเลยครับ โอ้โห เกลือครับ เปิดไปแล้ว นี่เจ็ดวันนะครับ มาครับ ยี่ เป็นหนึ่งนะครับ มาครับ นี่ครับสูตรผลนะครับ สูตรผม กดครับ ยี่สิบเก้าเพชร มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ โอ้โห เกลือนะครับ ได้ ยู เอ็ม พี ครับ เราเปิดไปเลยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ จะได้ไหมเนี่ยครับ เท่มากครับรุ่นนี้ โอ้โห ได้เป็นร่มครับ แต่ ผมมีแล้วนะครับร่มนี้ เป็นหนึ่งครับ ผมมาเข้าใหม่ครับ ไปครับ เก้าสิบเก้าเพชรว่าจะได้ไหมนะครับ มาลุ้นกันครับ โอ้โห ได้กระเป๋า อะไรครับเนี่ย มาครับ นี่ครับ เท่อยู่นะครับ เป็นรถเหมือนแบบสปอร์ตนะครับ แล้วมีปีกอะครับ ไปครับ หนึ่งร้อยเก้าเก้าเพชรครับ โอ้โห เกลือครับ สองร้อยเก้าเก้าเพชรครับ โอ้โห ผมว่ามันล็อกนะครับ ผมว่าอันสุดท้ายแน่นอนครับ มาลุ้นกันครับ สี่ร้อยเก้าเก้าครับ อื้อหือ จะผมจะไม่เปิดนะครับ มาครับต่อครับ แล้วสปอร์ตนี้ครับ ต่อทำไมครับ กดไปแล้ว ว้าว สุดยอดไปเลย มาดูนะครับ นี่ครับเท่มากครับ แล้วสวมใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปไปลองให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ไปกันเลยครับ เราเข้าเกมนะครับ ทั้งหมดที่ผมสุ่มมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ ถือว่าเป๊ะๆเลยครับ โอ้ย ขอโทษทีนะครับ แป๊บเดี๋ยวผมจะไปลองดูนะครับว่ารถมันเท่ เท่สักขนาดไหนครับ โอ้ มันไกลมากเลยครับ มันเป็นรถสปอร์ตที่มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ มันอยู่ไหนครับรถสปอร์ต อ๋อ นั่นไงครับ เฮ้ยอย่ามาแย่งนะครับ ผมขอรถสปอร์ตนะฮะ มาครับ มา มารีวิวกันเลยนะครับ เนี่ยรถสปอร์ตธรรมดาเขาก็จะเป็นแบบนี้คันลายๆนะครับ อุ้ย เท่มากครับ นี่นะ มันเป็นแบบรถสปอร์ตแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองขี่กันดูนะครับ อุ้ย มีปีกด้วยครับ โอ้โห โคตรแรงครับ แล้วเสียงมันแบบ เสียงมันเท่มากครับ มัน มัน มันแตก แตกต่างจากรถคันอื่นนะครับ รถสปอร์ตเสียงมันจะดังมาก ดูเสียงนะครับ โอ้โห ผมบอกแล้วโคตรคุ้มกับกิจกรรมนี้นะครับ แปดทีการันตีครับ เอา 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 นะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปแบบสวยๆนะครับ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ รถรถใหม่นะครับ แปดทีก็ ก็ออกแล้วครับ แบบการันตีด้วยนะครับ ผมใช้เพชรทั้งหมดแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรเองครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยู่ตรงนี้ได้
เจ้าคือ
มันคาดอะไรวะ
ถึงนาทีแล้วถึงอะไร
เรื่องชัดอ่ะ
เนี่ยว่าห้านาทีแล้วนี่ สูงเร็ว ขึ้นขึ้น
สุ่มเร็วไป
เออ
ไปกี้จน